มันควรจะเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ ข่าวด่วนครับ ใครที่ได้รับลิงก์จากมิจฉาชีพแล้วไปกดลิงก์เงินหายหมดบัญชี ล่าสุดเองเนี่ยศาลมีคำพิพากษาแล้วนะครับว่า ธนาคารต้องมีส่วนรับผิดชอบและต้องชดใช้เงินกึ่งหนึ่งของผู้เสียหาย ว้าว คือสมัยก่อนเนี่ยเวลามิจฉาชีพมันส่ง SMS ส่งลิงก์ส่งอะไรมา แล้วผู้เสียหายไปกดถูกไหมธนาคารเนี่ยมักจะปฏิเสธแบบว่าก็ทำเองนี่คุณทำเองธนาคารปฏิเสธความรับผิดชอบ ล่าสุดเองครับ ทนายเดชากิติวิทยานันท์หรือว่าทนายจุกรูครับบอกข่าวดีมา เพราะทนายเองเนี่ยว่าความให้กับผู้เสียหายคนหนึ่งนะครับที่ถูกมิจฉาชีพส่งลิงก์เข้ามาแล้วให้เรากดผลปรากฏว่าผู้เสียหายคนนี้ไปกดลิงก์นะครับก็ทำให้ เงินในบัญชีหายไป 400,000 บาท ปรากฏว่าวันนี้ ศาลแพ่งกรุงเทพใต้นะครับได้มีคำพิพากษา ในคดีแพ่งนะครับ ให้ธนาคารและบริษัทบัตรเครดิตร่วมกันใช้คืนเงินให้กับลูกค้ากรณีที่มิจฉาชีพ มาดูดเงินในบัญชีไป โดยให้รับผิดชอบกึ่งหนึ่งของเงินที่สูญหายไปหรือว่าสูญเสียไปซึ่ง 400,000 ก็คือคุณต้องชดใช้ 200,000 บาทนะครับให้กับผู้เสียหาย เพราะว่า ประมาท คุณมีส่วนร่วมที่ประมาทนั่นหมายความว่าบัตรเครดิตเองหรือธนาคารมีส่วนร่วมที่ประมาทมิฉะนั้นแล้ววันนี้ถือเป็นข่าวดีสำหรับผู้บริโภคนะครับแล้วก็คนที่ถูกมิจฉาชีพก็คือส่งลิงก์มาแล้วเราไปกดลิงก์ สมัยก่อนธนาคารไม่รับผิดชอบตอนนี้ต้องรับผิดชอบกึ่งหนึ่งแล้วนะครับอ่ะขอบคุณข้อมูลจากทนายเดชาด้วยนะครับทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น เพราะผู้เสียหายเยอะมากนะแล้วเชื่อเลยพอ มันมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นหลายหลายคนต้องฟ้องธนาคารแต่ละแห่งเพราะเราเป็นลูกค้าธนาคารที่มิจฉาชีพเอาเงินของเราไปมิฉะนั้นมันจะมีคดีฟ้องร้องแบบนี้ต่างๆมากมายเลยครับ ต่อด้วยได้ไหมอ่ะปรึกษาทนายเดชาหรือว่าปรึกษาทนายทุกคนด้วย วันนี้ธนาคารต้องรับผิดชอบแล้ว แพลตฟอร์มในโซเชียลมีเดียต้องรับผิดชอบหรือเปล่า เนี่ย ถ้าผม จะฟ้อง บ้านฟ้า Facebook ฟ้อง TikTok บ้านดำฟ้องบ้านเขียว เพราะอะไรเนี่ย ก็รู้อยู่ว่าเป็นมิจฉาชีพเอาผมไปแอบอ้างเรื่องของเงินกู้ report ไปที่ Facebook TikTok บ้านเขียวแล้ว ทำอะไรไม่ได้ คุณได้สตังค์แต่ มันมีผู้เสียหายเยอะมากอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้เลยคุณต้องมีส่วนในการรับผิดชอบกับความเสียหายด้วยหรือเปล่า คุณคิดว่าไงครับ